ยกที่สาม
สวัสดีแฟนๆช่อง YouTube Sor Phattanachai ครับพามาดูมวยคู่เอกของรายการศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับฝ่ายแดงฤทธิเดชศิษย์เชฟบุญธรรมครับเจอกับทางชัยสสต้อยแปดริ้วครับ มวยคู่นี้ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีครับที่เพื่อนดูอยู่ตอนนี้คือยกที่สามนะครับ ไฟล่าสุดของฤทธิเดชนะครับก็แพ้คะแนนศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด มาส่วนชัยนะครับไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรศรีหมอก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับเรทใครต่อรองนะครับราคาแรกที่ร้องก็ร้องเสมอเงินเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้ยกที่สามนะครับราคาอยู่เงิน ห้าสี่ ครับ ดูเกมครับ น้ำเงินถอยตั้งรับดักออกอาวุธไอ้แดงก็เดินค่อยๆไปหาจังหวะเล็มออกแข้งไปเรื่อยครับเตะขวาไปครับฤทธิเดช ต่อยซ้ายครับนี่ครับชัยดักเตะได้สวยครับช่วงยกสาม มีลูกขวางหน้าครับ ฤทธิเดชเองก็ยังออกอาวุธลำบาก นี่ครับ เดินเข้าไปเรื่อยครับนี่เป็นเพียงยกที่สามเท่านั้นเพื่อนๆจับตาดูกันให้ดีๆครับ มาเวทีถ่ายไปฝากครับใครชอบมวยนะครับก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับ ใช้ดักออกแข้งกำลังสวยเลยครับยกสามครับ เจ็ดสี่ครับอยู่น้ำเงินเจ็ดสี่ครับ ต่อยหมัดขวาครับชัย แดงนี่เดินเบียดต่อยขวาเหมือนกัน ไม่ยอมแล้วครับนี่ครับเดินเข้าไปครับ ถีบซ้ายครับ ชัยวันนี้มาสไตล์นิ่งๆมาสไตล์พระเอกมาสไตล์หล่อๆครับ เตะนี่ครับรวบไปหนึ่งทีครับ ได้แต่ยิ้มเขินๆแล้วครับส่งยิ้มให้กันก่อน ราคาเสมอเงินครับราคาเสมอเงินครับ เตะขวาเตะซ้ายหลุยครับ ปลายยกสามแล้วเพื่อนแดงเดินครับนี่ครับเดินไปโดนโอ้ย ตรงนี้คืนแบบทบต้นทบดอกครับ อยู่น้ำเงินสามสองครับ ยังไงครับ เบียดเข้าไปเรื่อยๆครับพยายามชิงออกแข้งซ้ายก่อนนะฤทธิเดชนะ เตะไม่โดนครับชัย เตะซ้ายไปเตะซ้ายคือโดนเกี่ยวครับล้มลงไปครับ อยู่น้ำเงินเจ็ดสี่ครับอยู่น้ำเงินเจ็ดสี่ครับ ก็ล้มลูกเมื่อกี้นะครับข้ามมาเจ็ดสี่ครับ เตะขวาครับยังยังไม่ได้เร่งกันมากเพื่อนๆ ก็ยังดูคู่ขี้อยู่ครับแต่ว่าอาจจะออกไปเหลื่อมน้ำเงินครับ ดูคู่ขี้เหลื่อมน้ำเงินนะครับในยกที่สามครับ โอ้โหหมดยกสามตามต่อยกที่สี่ครับ
ยกที่สี่
มีฉีดยาแดง ห้าหมื่น บาทนะครับครับยกสี่ดูกันครับราคาอยู่ที่หมื่นห้าสองครับนี่ครับคนละดอกคนละทีครับชิงออกแข้งครับ เป็นหนังชีวิตครับมวยคู่นี้ เตะขวาไปชัย ฤทธิเดชขยับเข้าไปเตะซ้ายเตะขวามาครับวงในเป็นยังไงครับเริ่มจะไล่แขน เสียบเข่าเบา ไม่มีครับจะเล่นวงนอกครับชัยบอกไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งมาเกี่ยวคอเกี่ยวแขนกันเลยอยู่ข้างนอกดีกว่าเกี่ยวสวยครับชัยครับอยู่น้ำเงินสามหนึ่งครับอยู่น้ำเงินสามหนึ่งครับ ไอ้แดงนี่ยังแก้ไม่ตกครับยังเข้าไม่ถึงครับต่อยหมัดซ้ายครับศอกมาครับ ศอกซ้ายอีกหนึ่งทีครับโอ้โห แกมีศอกครับฤทธิเดช ฤทธิเดชไฟนี้ซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้านะครับซ้อมที่สะพานควายครับ อือหือ ยังไงครับลุ้นครับถีบซ้ายครับ เดินเข้าไปอีกครับ เตะซ้ายครับเตะซ้ายอีกหนึ่งทีครับ ฤทธิเดชขยับเข้าหาเตะซ้าย เตะซ้ายมานี่ครับซ้ายคืนครับ ถือว่าสูสีถือว่าสูสีเพื่อนๆถือว่าสูสีเลย ถีบขวาครับ ราคาเสมอเงินครับราคาเสมอเงินครับอูราคาปั่นป่วนนะเนี่ย เตะซ้ายครับ อยู่เงินสามสองครับอยู่เงินสามสองครับ เตะขวาครับนั่นครับ เอาแล้วครับถือว่าชิงกันออกแล้วครับ ยังไงดีครับ เตะขวาครับฤทธิเดชครับ เป็นเกมคลาสสิกคลาสสิกครับชิงกันออกอาวุธเพื่อนๆถือว่าเป็นกรณีศึกษาได้เลยครับนี่ครับ แลกแข้งกันครับ ไล่แขนกดมาครับ พอไล่แขนเข้าวงในไปชัยเองก็มีลูกขวางหน้านะครับ ฤทธิเดชเองนี่ก็พยายามจะตีเข่านี่ก็ยังไม่ได้ตีครับ ก็ต้องมาชิงวงนอกกับชัยนี่แหละครับ เตะซ้ายไปหนึ่งทีซ้ายคืนขวาไป โอ้โหลุ้นระทึกเลยนะ ถีบขวา บรรยากาศเสียงเฮเสียงเชียร์ก็ดังลั่นเวทีเหมือนกันครับในรายการศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ ปลายยกแล้วครับเพื่อนๆครับ ราคาอยู่น้ำเงินสองหนึ่งนะครับอยู่น้ำเงินสองหนึ่งครับ นี่ครับเตะซ้ายหลุยครับโดนถีบไว้ครับ เตะขวาก็หลุยโดนแข้งซ้ายครับอยู่น้ำเงินสองหนึ่งครับ หลุยปัดหลุยแปดอยู่ มาดูยกห้าครับถือว่าชิงดำนั่นเพื่อนนะเตะขวาเตะขวาฤทธิเดชครับ มาดูใครจะดีใครจะเด่นกว่ากันครับเตะซ้ายครับ เตะซ้ายครับซ้ายมาขวาไปครับ นี่ครับแข้งขวาครับเอาเอาเอา ยังไงครับเสมอเงินครับเสมอเงินครับ นี่ครับโอ้โหแข้งซ้ายของชัยก็สวยนะ ยังไงดีครับ ชิงกันออกครับ ต่างฝ่ายนี่บอกให้พอแล้วโยโยโยไปแล้วนะครับ แดงเดินไปโดนแข้งขวาแล้วก็เกี่ยวเตะขวาครับขวามาขวาคืนครับ เอามืนมืนมืน เบียดมาครับ แทงเข่า พยายามจะตีครับแกมีลูกขวางครับราคาเสมอนั่นเพื่อนนะราคาเสมอนะ บรรยากาศก็ เหมือนกับจะบอกว่าน้ำเงินถอยอย่างเดียวครับบรรยากาศครับ อยู่แดง สองหนึ่ง ครับ อยู่แดง สองหนึ่ง ครับ อยู่แดง สี่หนึ่ง นะครับเพื่อนๆครับ โอ้โหเข้าตัวถูกออกตัวเลยครับแบบนี้ครับก็น่าจะสบายพอสมควรนะครับ เข้าตัวถูกออกตัวครับใครยังไม่มีที่ออกตัวนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า มวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีนะครับใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์กีฬาครับกดเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับมีเครื่องหมายแอดนำหน้าแล้วก็ เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับราคาอยู่แดง แปดหนึ่ง เพื่อนๆ ก็ราคาเป็นเรื่องสมมุตินะครับ แต่ว่าเพื่อนๆดูยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับคิดว่าใครน่าจะนะคิดว่าใครน่าจะได้รับการชูมือในไฟต์นี้ครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยครับ มาดูผลการตัดสินของมวยคู่นี้กันเลยครับเพื่อนๆครับโอ้ยจะไปลักอีกหนึ่งทีอยู่ใช่ ลักเตะครับ ทีเดชเองนี่แกพอใจแล้วครับ ก็ตอนแรกเหมือนจะพยายามเบียดตีเข่านะแต่พอออกมาเตะด้วยแข้งก็โอเคอยู่นะสำหรับฤทธิเดชครับ นี่ครับแข้งซ้ายครับ โอ้โหครับ มีเหมือนมีเชียร์ให้เสมออยู่เหมือนกันนะครับมวยคู่นี้ครับ เตะซ้ายครับซ้ายมาซ้ายคืนครับ โอ้โหลุ้นครับ แต่ว่าราคาบอกตามตรงเพื่อนๆนะราคาอยู่แดงประมาณ สิบห้าหนึ่ง นะครับราคาอยู่แดงประมาณ สิบห้าหนึ่ง นะครับ มีร้องเสมอขอพูดผิดครับเสมอขอเสมอขอก็มีนะครับ บนล็อกมีเสมอขอนะครับ ยังไงครับ ราคาอยู่แดงครับ กรรมการชูมือให้ แดงครับโอ้โหพลิกชนะแบบสนุกเลยครับ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับใครชอบลุ้นชอบเชียร์กีฬากดเพิ่มเพื่อนในไลน์เข้าไปดูได้ครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับ